เราทุกคนต่างล้วนเคยวิตกกังวลมาแล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวปัญหาในเรื่องครอบครัวปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือแม้ปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจ ความวิตกกังวลมักทำให้เราเป็นทุกข์ไม่สบายใจและขาดสันติสุข ที่สำคัญอาจจะทำให้เราป่วยได้ และหลายๆคนก็กังวลมากจนป่วยเป็นโรคจิตกังวล หรือไม่ก็โรคซึมเศร้า จนบางครั้งอาจจะถึงขั้นทำร้ายตัวเอง ในเมื่อความวิตกกังวลทำให้เราเป็นทุกข์ และส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจมากมายถึงเพียงนี้ แล้วทำไมเราจึงยังวิตกกังวลอยู่ เริ่มแรกเดิมทีเมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์คู่แรก พระองค์ทรงให้พวกเขาอาศัยอยู่ในสวน ที่มีชื่อว่าสวนเอเดน แล้วก็มอบหมายให้เขาทำงานดูแลสวนแห่งนั้น เพราะฉะนั้นมนุษย์คู่แรก มีอาชีพเป็นชาวสวนนะใช้เวลาช่วงกลางวันทำงานในสวน พอตกเย็นหลังเลิกงานพระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเขา ทรงสนทนาพูดคุยกับพวกเขาในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านไปในแต่ละวัน ชีวิตมนุษย์คู่แรกจึงใกล้ชิดกับพระเจ้า เมื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็นำปัญหานั้นมาปรึกษาหารือกับพระองค์ และพระองค์ก็ทรงช่วยเหลือพวกเขาหรือคอยชี้แนะนำพวกเขา ด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงไม่กลัว แล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเพราะอะไรครับเพราะมนุษย์คู่แรกพึ่งพาและวางใจในพระเจ้ามาโดยตลอด แต่แล้วหลังจากที่มนุษย์คู่แรกทำบาป ไม่เชื่อฟังพระเจ้ากลับไป เชื่อฟังมาร ความชั่วจึงเข้ามาปกคลุมโลกมนุษย์ พร้อมกับนำความทุกข์ยากลำบากมาสู่มนุษย์ ดังที่เขียนไว้ในปฐมกาลบทที่3ข้อ17และ19มนุษย์ส่วนใหญ่ก็เลยใช้เวลาเสียไปกับการทำมาหากิน และด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงเริ่มห่างเหินพระเจ้า จนเกิดช่องว่างระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า และยิ่งนานวัน มนุษย์กับพระเจ้าก็ยิ่งห่างเหินกันมากขึ้น จนขาดความสัมพันธ์กับพระเจ้าและในที่สุด ไม่รู้จักพระเจ้า ด้วยเหตุนี้ทุกครั้งเมื่อมนุษย์เผชิญปัญหาอุปสรรคแทนที่มนุษย์จะเข้ามาหาพระเจ้าเพื่อจะขอความช่วยเหลือจากพระองค์ เหมือนแต่ก่อน แต่มนุษย์กลับกลัวครับ ไม่กล้าและเก็บปัญหาที่มีนั้นไว้ และพึ่งสติปัญญาความสามารถ และกำลังของตัวเองในการแก้ไข นานวันเข้ามนุษย์ผิดหวังกับการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง หรือบางครั้งก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ บางครั้งก็ไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ เพราะมันไม่ได้เป็นตามที่เราคาดหวังไว้ ความกลัวความผิดหวังทำให้มนุษย์เครียด กังวลและท้อใจ